อุ้ย
ดอกงามแต่มีแต่ดอกงามๆอีหลีเด้
คนละเบา แม่นครับฝนตกใส่คือสีเนาแล้วเบาเนาะอุ้ย
ครับ แม่น หม่องนี้อีก3ดอกบ่ได้เบา
แม่นบ่เบา
แม่น
พูดจะมาหลายครับเถอะเบางามอีกแล้วครับ
โอ้ย นี่ครับ หาเห็ดง่ายกว่าคู่มื้อเนาะบ่าวเนาะ
แม่น พูดนะ
โอ้ยขา
ขาเป็นขาเนาะอุ้ยนางสาวไทยครับ
แม่นดอกนี่งามกว่าหมู่เลยนั่นจูมเนาะบ่าวเนาะโอ้ย
สาม แม่นครับอุ้ยขา
ขาครับ แต่ดอกบ่ใหญ่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ ดอกที่สองครับ ดอกที่สาม ดอกว่าไงเนาะ
สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าเอื้อยอ้ายปู่ย่าตายายผู้สุคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับสองบ่าวครับบ่าวต้นครับ
บ่าวพุ่มครับผม
มื้อนี้ก็สิพาไปเลาะเก็บเห็ดเนาะบ่าวภูมิเนาะ
มาได้เบ้า
มื้อนี้มาใหม่ <laughs> มาหมายใหม่ครับพี่น้องครับ
มาได้
มันกุตกาครับ
ครับ
กับบ่ใหม่ดอกพี่น้องก็มาอยู่ประจำนะครับ
แม่นครับแต่ว่าเมื่อวานเราไปทางอื่นเนาะ
แม่นครับ แม่นครับเมื่อวานไปป่าบ้านเปื่อยครับ
ได้จักดอกบ่เมื่อวาน
เมื่อวานก็ได้อยู่แกงหน่อยนึงครับ
<laughs> เมื่อวานโอ้ยแต่ร่อนไปทางอื่นเนาะ
แม่นครับผม
ไปกับยายกับตาใหญ่ครับผม
ครับผม
อ่ะแต่กับมันได้เพราะแกงครับ
อ่ะครับ มื้อนี้เราก็พ้อแล้วครับพี่น้อง
นี่ครับดอกยางงามเลยครับ คนมาขอพนอเบา
อ๋ออีหยังซะนี่
บ่ คนอื่นแหม
<laughs> เขา
อ่ะ
นี่ครับนี่
ถุงมือกันมีคู่เดียว
ถุงมือข้างเดียว
มี ข้างเดียวครับผม
ทำไมคู่เดียวได้เบา
กิ่งเดียวเนาะ
แม่นไม่กิ่งเดียวโอ้ยกิ่งเดียวคือบอกคือจังอันนี้เดียว
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
ดอกงามๆเลยฝนก็บ่ตกใส่เนาะ
พอได้เก็บนี่นะบ้าวเนาะ
นี่ครับผม
คุณครับ
ทางบนก็มีบ้าวมา
ทางคุณเป็นเห็ดเขาไข่พ่นเบาๆ
บ่ให้ใครอื่นเขียวกันเถอะบ้า
ที่ สีขาวๆบ่พุ่มว่าเห็ดเขาไข่พ่นเด้
บ่ขาวเด้มันเขียว
เอามาเบิ่งน้ำกัน
พี่มาเอาตัวพี่ไปเปล่า
พี่บ่าวมาเอาตัวผีก่อน
พี่มาเอาตัวพี่ไป
มาเอาตัวผีก่อน
พี่ก่อน
มาเอาตัวผีก่อน
งามพี่ก่อน
พี่ มาเอาตัวผีก่อน โอ้ย
พูดญี่ปุ่นก็มีเด้
อ่ะ นี่ครับอีกดอกนึงครับ
นี่เขาไข่เขียวให้ละ
งามๆไหมเนาะมาเนาะ
เมนครับผม
เดี๋ยวทางคุณบานครับ
เอานี่มา ได้บ่ละดอกนี่
มีหมูเดียวเลยเนาะมาเนาะ
แมน หมู่หนึ่งครับหมู่สองยังบ่ทันมี
น่ะหมู
ยังบ่ทันแต่งตั้งอยู่พี่น้องเลย
ถ้าฝนตกใส่บ่ได้เด้เบา นี่ครับ ทางผมมีอีกบ่
นี่
ได้ล่ะ
ดอกจูมมันมา
นี่ละถ้าคนบ่เข้านี่พี่น้อง
เป็นแต่พี่บ่าวสองคนนี่นะพี่น้องเอ้ย
มีใจพี่น้องสองคนนี่แหละเขาครับ นี่
นี่ครับ
ส่งมาละบานครับ
โอ้ทางปุ่นเหมือนบ้า
ไปครับ
มาน้ำกลนบ่าวมา
น้ำกลนบ่
เนี่ยน้ำกลนบ่าวมา
อ๋อ
อ๋อ
แต่ละ พี่น้องน้ำกลนไปน้ำกันครับ เพื่อความสนุกสนานเฮฮาเนาะบ้านเนาะ
แม่น นี่ดอกงามงาม
นี่ครับ
เห็นบ่บ่าว
เอาเลยครับเห็นเลยเห็นเลยเหรอเห็นอยู่
เห็นเลย
มีอีกบ่วะ
เบิดแล้วบ่าวโฮมนี่
อ้าวโอ้ยเบิดแล้วครับ
เห็นครับผมหมานหมานนะ
รวมลุ้นรวมเชียร์ไปกับสองบ่าวกดไลค์กดแชร์บ่าวเนาะ
ครับผม
เป็นกำลังใจสองบ่าวเช่นเคยครับผม
ครับผม
ครับอีกดอกนึงครับ
ครับ
แต่ว่าข้างหลังบ่าวต้นอีกดอกนึงครับ
นี่ครับผมนี่ดอกงามๆอุ้ยขาเนาะ
แม่ขาเป็นขาเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับตัวบ่าวต้นพ่อไว้ครับ
น้ำตาลนี่ดงพี่น้องเลย
กำลังออกใหม่กันนะบ่าว
มาแม่นอยู่บ่บ่าว
สุดใหม่นี่
แม่นอาจจะแม่นมันกำลังสิเริ่มมั้ง
แม่นครับที่บ่าวดอกงามๆเลย นี่
อุ้ยมันบูนี่คือมาตัวเบา
บูดินตอนละ ได้อยู่บ่
ได้แต่ดอกได้เบาหนึ่ง
โอ้เอาแต่ดอกกันนะบ่าว
แม่นครับผม
ดอกนี้ได้บ่น้อครับพี่น้อง
ดอกนี้แข็งกว่าดอกหันบ่เด้อเบา
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ดอกงามๆเลยครับ
งามเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้โครงการคนละครึ่งบ่เข้าเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ อีกสองดอกครับ
มองอีกสองสามดอกมันตัวเบา
แม่นบ่บ่าว
แม่น นี่ครับ
นั่น ส่งหมานละบานครับมีดอกงามๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมนี่
นั่น
พูดทางหลังอีกดอกนึงบ้าง
ดีครับนำมากันครับพี่น้อง
มามามาน้ำกลนบ่าวมา
น้ำกลนได้เห็นบ่
แม่นน้ำกลน
ใช่แล้วครับยุ่งใหญ่เห็นบ่
ยุ่งง่ายเบา นี่ ดอกนี้เขาโครงการนี่เบิ่น เขาโครงการก็เอาเนาะ
เอาคือเก่าแล้วมาเนาะ
เอาคือเก่าครับ
ช่วงนี้เห็ดหายากครับผม
แม่นครับผม
นั่น
มาแล้วครับพี่น้อง
ครับมาแล้วเนาะ
หมา <laughs> มันหมานี่
อยู่ผีเป็นเดินเลยครับ
แม่นครับผม้
เฮ ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันเนี่ยครับ
เดี๋ยวสิพายางเก็บเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นเดินเลยไปบ้างครับ
ดอกที่สองครับ
ดอกที่สองเลย
ดอกที่สามทางหลังบ่าวต้นครับ
ดอกขึ้นตูมบ้า
พูน ทางผมก็มีได้ป่ะ
ครับ โอ้ยได้แต่ดอกเอาเบิดครับพูดทั้งหุ่น
เอาเบิดเนาะ สวัสดีครับดอกงามเลยครับ ได้บ่ล่ะบ่าว
ได้แล้วเนาะเบานี่
บ่ได้ดอก
เนี่ยไผละว่า
แม่นบ่เอ้า
แข็งปะหนิมแน่นั่น
คิดว่าบ่ได้เด้มั้งหั่นนี่
มือ มีบ่เบา
เพราะว่า พูนทางหลังบ่าวพูน
แม่นบอกไปไปบ้าง
ครับผมครับ
เริ่มเข้าวงการคนละครึ่งแล้วเนาะ
แม่นครับ พูนมีอีกได้บ่าวดอกนึง
อ้าวมีอยู่บ่เบา
พูนทางหน้าพูน
ยังอยู่บ่
ครับนำจนพอเนาะบ่าวเนาะ
งาม แม่นครับผมงานหาอ้อมต้นไม้อยู่พี่น้องว่าแต่ว่ามันอยู่ไสบ่หันเนาะ
หาเพิ่น ครับอีกสองดอกครับ
ครับ
อยู่บ่ไกลกันมาได้เนาะบ่าวเนาะ
เห็นครับผมนะ
ดีครับ
ดอกนี้คืองามแท้บ้าง
มีแต่เห็ดไข่อ่อยต่อยบ่มื้อนี้
แม่นดอกนี้คือเขียวงามแท้
ครับ เห็ดอื่นบ่มีเนาะมาเนาะ
ครับ แม่นครับผม
นี่ครับ ดอกบักงามนึงครับ
ดอกงามเลยบ่าวภูมิดอกนี้แหม
แม่นครับ
อุ้ยมันนะครับ
นาน มาละบานครับ
มาแล้วมาแล้วบ่ไกลกันเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ครับ
นั่นอีกสองดอกครับ
นี่ครับ
ทางหลังมาตัวอีกดอกนึงครับ
แม่นครับผม ไปบ่าวภูมิ
ไป เดี๋ยวยางพุ่มบ่าวพุ่มยางก่อนเนาะ
แม่นครับผม
ครับยางไปนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ
โอ้ ของมาทางในกับโครงการคนละเครื่องหลายครับพี่น้อง
แม่นครับแต่ว่าคนบ่เข้าแท้บ่พูดว่า
แมนบ่าวพุ่ม มีแต่พี่บ่าวสองคนนี่ล่ะคุณดอกหนึ่งบ่าว
แม่นบ่
แมน
อ้าว อันนี้3ดอกนะครับ ดอกงามตัวละบ่าว
แต่มีแต่ดอกงามๆอีหลีเด้
แม่นครับถ้าฝนตกใส่คือสิเน่านะบ่าวเนาะ
นี่ครับ แมน
ครับอีกดอกนึงครับ
นี่ครับ นะครับ
งามขนาดนะบ่าวเนาะ
งามครับงาม
นี่ครับดอกบักงามนึงครับโอ้ย
เห็ดไข่พ่น
เอาได้บ่น้องบ่าว
โอ้ยบ่ได้เบา
โอ้เสียดาย
แม่นครับผม
บ่ได้สวยครับผมกอแดงครับ
แม่นครับ โอ้อันนี้แทะหนาเนาะเบาเนาะ
ยัง
บักหอย
ครับ
นี่ครับอีกดอกนึงครับพี่น้อง
ได้บ่เนาะ
ได้บ้าพุ่มนั่น
โอ้ยดอกบักงามนึงครับ
นะนี่นะครับปุ้ยขาเนาะ
เนาะ
สุดยอดครับ
นะ ขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับ
แม่นครับผม
นี่ครับหมองนี้อีก2ดอกครับ
นี่ครับ
อาจจะงามไหมเนาะ
งามเลยครับ อีกดอกนึงบ้าง
ใช่ล่ะ หมองนี้2ดอกครับ
ดอกนี้ดอกบ่ค่อยงามปานใด แต่ก็แข็งเด้
โอ้ยสวยหลายเนาะบ่าวเนาะ
แม่น นี่มีแต่เห็ดงามๆเนาะบ่าวเนาะนี่ครับหม่องนี้ก็มีอีก
ครับ
2-3 ดอกครับ งามเลยพี่น้อง
ใส่อีกดอกนึงมา
ข้างหลังเห็นบ้าง
นี่ครับโอ้เป็นอุ่มเลยครับ
ข้างนี้เขาเคยได้หลายนี่บ่
แม่นครับผม
ง่ายก็หลายหลายพี่น้อง
เห็ดไข่พ่นเบาๆ
บัวได้เบา
ไข่เขียวธรรมดาเฮาเนาะ
แม่นเห็ดไข่เขียวธรรมดาครับ เสียงรถเสียงคนมากบ่เนาะเบา
คุณอีกดอกนึงครับ นี่คือเบา
อย่าปากแห้ง
นี่ครับดอกงามๆเลยครับ
โอ้ยหม่องนี้อีก3ดอกได้เบา
แม่นบ่เบา
แม่น
พูดจะมาหลายครับเถอะเบา
คนบ่เข้าบ่เบา
นี่ คือ
พี่มา
ส่งลงสันเข้ามาแล้วเนาะ
โอ้ยดอกเนาะ
พี่น้อง มาเป็นน้ำกันครับผม ก็ได้เก็บได้กำนี้นะบ่าวเนาะ
นี่ครับ
ไปแล้วบ่าว
นี่ครับ
ไปดอกที่สอง
พูดทางหลังบ่าวต้นหนึ่งบ่ เห็นบ่
เห็นครับเอาเลยครับ
โอ้ยขาพี่น้องเลย เห็นไหม
ไป
ที่ขาว
โอ้ย แต่คนเขานี่แสดงว่าบ่าวบ่ได้เก็บเลยนะบ่าวเนาะ
เห็ดอีหยังที่โพดโพดทำไมเนาะ
นี่ครับ
โอ้ยอันนี้เห็ดไข่พ่นได้เบา
แม่นครับ
นั่น
ปวนนะ
โอ้ย
มาข้าวเดี๋ยวนะบ่าวเนาะ
เต็มตาแล้วเบาบ้างเนี่ย
ครับดอกงามอีกแล้วครับผม
โอ้ ยนี่ครับ นี่หาเห็ดง่ายก็คู่มือเนาะเบาเนาะ
แม่นครับ มองนี้สองดอกครับ
โอ้ยสียางเขียว
งามเลยนะบ่าวเนาะ
แม่น
อีกครับดอกนึงครับ
อันนั้นดอกสูงนะเบาเนาะ ระวังต้นไม้นั่น
ครับผม
เห็นไหมล่ะนี่โอ้ยดอกนี่ไหมเบา
นี่ครับ
โอ้ยอะไรยังล่ะ
โอ้ ยอะไรอะไรมาพุ่มเนี่ย
บ่โอ้ยขาเป็นขาดอกเป็นดอกพี่น้อง
แม่นครับผม
พี่ล่ะ
จะสิเต็มตาแล้วครับเบิ่งดิ
แม่นครับผมบ่ทันได้ออกไปใส่อยู่เนาะบ่าวเนาะ
พูดน่ะ อ้าวเจิมตาใหม่นะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับดอกน้อยๆแต่ว่า งามเนาะ
งามแม่นดอกหน่อยจะงามได้บ่าว
นะครับ
นี่สองดอกครับพี่น้องนี่ มีแต่ดอกงามๆมานี่
แม่นครับ
ผู้ใดบ่เก็บเห็ดมื้อนี้สิเสียดายเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับสีข้างหลังบ่าวพุ่มอีกดอกนึงครับ ไปบ่าวต้นยางก่อนเลย
โอ้ย โครงการอีกแล้วมาพุ่มดอกนี่
ครับแต่ว่าเมื่อวานเราได้ นับดอกได้เนาะบ่าวเนาะ
แม่นผมว่าถ้าไปป่ามันเปื่อย
20ดอกครับแต่ว่าก็ได้พวกแกงอยู่ครับ
แม่นครับผมโอ้ได้บ่ได้ดอกนี้บ่าว
เบิ่งกันนะบ่าว
โอ้บ่ได้ดอกบ่าว
โอ้เสียดาย
ไว้ซะไว้เป็นเสื้อ
บ่ได้จับเบิ่งเนาะตัวนี้อีก 2ดอกครับ
แม่นครับผม นี่ครับ ดอกน้อยกับดอกใหญ่บ่าว
ครับผม มาแล้วเนาะมาเนาะ
มาแล้วครับดีล่ะ
ครับ
เต็มตาบ่แห้งหรอบ่าวเอ้ย
โอ้ย นี่ครับดอกงามอีกแล้วครับผม
ครับ ได้บ่ได้บ้าง
พูดนะ
โอ้
อุ้ยขาเป็นขาเนาะ
ยขา <laughs> พี่น้องเอ้ย
พูดนะ ครับอีก2ดอกครับมองนี่อุ้ยงามขนาดครับ
งามเลยครับ นี่คือจังบัวส่งเถ่า แสดงว่ามันออกใหม่แถบเบา
แม่นครับ
มึงเนี่ยกำลังหนุ่มๆสาวๆเลยนั่น
แต่ว่า แสดงว่าคนบ่ค่อยเข้าเนาะป้าเนาะ
แม่นครับผม
ครับอีกดอกนึงครับ ได้บ่ล่ะบ่าว
ได้ ตัดแต่ขามันถิ่มไปซื้อเบา
ครับฟังนั่นจักดอกบ่าว
ดอกนึงเบาดอกตุ้ม
พี่ฟังพี่อีกดอกนึง
บอก
แม่นครับ
มาเอาดอกผีก้อนเบาบ้าง
เอาดอกผมกันเนาะครับเนาะ
แม่นจะเป็นสีขึ้นตูงามๆเลย
นะครับ มองนี้มี3ดอกเลยครับ
แม่นบอกว่า
เขาไข่โพ่นน้ำ
ใครโพดน้ำบอก
แม่นครับผม
นี่
ครับ
งามๆเลยครับ นะครับ
พี่ครับมาเอาดอกพี่กันครับ
อ๋อนั่นบอกเห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่นครับ
แม่เห็นแต่ไกลเลยต้น
ดอกงามๆเลยนะบ่าวเนาะโอ้บ่งามปานใด
นี่ครับ มันดอกแข็งดอกงามอยู่เด้บ่าวขาในแมงบงกือก็บอกหอยบ่แทะทั้งหนานี่แม่นี่
ครับ โอ้เห็นเขาไข่พ่นอยู่หุ่นบ่
ทางฟังพุ่นบ่บ่าว
แม่นครับ นี่ครับบ่าวผู้เห็นดอกตูม
มาพุ่มเห็นดอกเดียวพี่น้องเลยนะ
ครับ
เห็นดอกหนึ่งข้างใต้มาพุ่ม
พอต้นยางมา
โอ้
พอต้นนั้นยางมาพออีกดอกนึงครับ
นี่ครับ
อ้าวมาละบานครับ
แบ่งกันเห็นพี่น้อง
นี่ครับ
โอ
เกือบไม่กระตาลม
้ เตรียมตาแล้วนะบ่าวเนาะ
ครับดอกบางงามนึงครับอุ้ยนางสาวไทยครับ
เงินดอกนี่งามกว่าหมูเลยนั่น
โอ้ ย
ขาหักเปาะหลุด
ครับ ดอกตูมครับ นี่เพิ่งได้เนาะ
นี่ครับผม
ครับอีกตูมนึงครับ
ครับ
อ้าวงามครับ
นี่ งามเลย
พุ่นเบ้าอีกตูมนึง
ไหนเอานี่บ่
แม่นครับ
อุ้ยพุ่นไหนบ้าบ้าบ้าพุ่น
พุ่น
พุ่นอุ้ยบักหลายตูมนึง
โอ้คือสิหลายเถอะครับ เป็นอุ้มเลยครับอันนี้ มาพออุ้มเห็ดละบานครับ
นี่ครับผมเริ่มเป็นตูมเลยครับ
น่าสิบานนะบ้าเนาะ
แม่นครับ
เฮาจังสิได้หลาย
แม่น แต่ละเดี๋ยวมันเห็นพี่
แต่กี้อยากได้ดอกตูมเนาะ
นี่
วันนี้อยากได้ดอกบานครับ
มันก็เต็มมา
สิเต็มครับ
พุ่นบ้าอู้บักหลายตูมนึงบ้า นี่ พี่พุ่น
ได้ล่ะ
พุ่นพุ่นเอา
ผู้น่ะดอกใหญ่ก็มี
แม่น
ดอกใหญ่ได้บ่ล่ะบ้าวนั่น
เดี๋ยวต้องไปเบิ่งเอา
มันคือขึ้นขี่เรื่อยล่ะ
เอาดอกตูมก่อน
นี่ครับ อ้าวมัน
มันจะเกิดใหม่นี่ละสุดใหม่เนาะ
ครับถ้าฝนตกมาห้ามอีกรอบหนึ่งนะบ้านเนาะ
แม่น ได้บ่ดอกเห็ดเด้อบางสิเบิ่ง
บ่น่าได้ดอกเบา
โอ้ยแข็งอยู่เด้บ่าว
แม่นบ่นั่นบ่ได้ดอก
โอ้บ่ได้ดอกบ่าว
เอาปกไว้ในใบไม้ปกครับอีกดอกนึงครับ
ครับ งามๆเลยบ่าว
แม่นครับ พี่ครับเขาไข่พ่นเบา
โอ้ย
ดอกน้อยๆนึงว่า
คือดอกน้อยแท้ <laughs> ผีห่อนมันอย่างนี้มันดอกน้อย
ครับนี่ครับดอกงามๆเลยครับผม
ครับ
อุ้ย
ที่นะครับ โอ้
ปวดนะ งามๆทั้งนั้นเลยนะบ้านเนาะ
แมนครับผม
มองอีกสองดอกครับผม
ดอกตุ่มๆงามเลยต่อเบา
แม่นครับ ใส่เครื่องนึงนะบ้านเนาะ
แมนอยู่ใส่อีเบ้าคู่นึง
คุณบ้าเห็นบ่ดอกที่เขียวพุ่น
โอ้เห็นอยู่
ครับ ทางมาไก่เติบนะบ้านเนาะ
ไกลเติบเพราะว่าเขาเข้าป่าเห็นร่วมมาหันเบา
เขาไปให้ร่วมกับบ่ได้เห็ดเขาไข่ครับ
แมนครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเขาได้อยู่เนาะ
นะครับ แมนได้เป็นหมูเลยนี่
ครับมือเป็นจาครับ
แมนครับผม
ดอกที่สามครับ ยางมาประมาณ2 ก้าวครับ
แมนครับผมอยู่บ่ไกลกัน
นี่ครับ เห็นครับปล่อยอีกแล้วครับ อยู่ข้างกันแท้ๆนะบ้านเนาะ
นี่นี่สองตัวมันบ้าพุ่นตัวนี้
แม่นบ่
นี่โอ้ เขาโครงการคนละเครื่อง
คนละเครื่องอีกแล้วเนาะ ว่าครับอีกตัวหนึ่งครับ
บ่เป็นหยังครับ ครับผม
ยาวไปน้ำกันครับพี่น้องมัน เมื่อวานบ่ได้บ่หมานเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าวันนี้หมานคือเก่าครับ
มื้อนี้มาอยู่ครับนั่น
นี่ครับออกเป็นแพร่ยาวมาหอดผีนะบ้านเนาะ
แม่นครับผมนั่น
นั่น นี่ครับอีกดอกนึงครับดอกนึงบ้าง ใส่ไว้เนาะดอกนี้บ้าง
ได้แข็งปะนี่
นั่นครับ
นั่นครับ
โอ้ย บ่คิดว่าสิได้เก็บเห็นนะว่า
แม่นครับผม
มันว่ายเบิดเหรอ
แม่นครับโอ้พุ่นดอกหนึงเบา
ใช่ล่ะ
พุ่นเพิ่งเครื่องเลย
โอ้ยพี่น้องย่างไปน้ำกันเช่นเคยครับผม
ได้บ่เนาะเบาเลย
เบิ่งกันนะเบา ใส่บ่
ดอกนี้บ่ได้เบาแต่ดอกนี้ได้อยู่นี่
บ่ได้ดอก แม่นบ่
นี่ดอกนี้บ่ได้
นี่ครับ ดอกใหญ่บ่ได้เนาะ
นี่ครับ แม่นเขาได้ดอกน้อย
ครับ
ได้ดอกน้อยก็เอาครับ
อันนี้มี3ดอกครับ
สามจุ่มนะเบาเนาะอุ้ย
แม่นครับอุ้ยขา
ขาครับ โอ้ยผู้ใดมาเตะไว้บ้าสุดเตียน
หมอมันล่มไว้นะเบาแม่นถือล่มก็ล่มเด้เห็นช่วงนี้
แม่นบ่แม่นครับ แม่นแม่น มันเป็นปลาดินใต้เนาะเบาเนาะ
แม่นครับ อีกครับอีกจุ่มหนึงครับ โอ้ย
ดีละขาพี่น้องเลย
มีตูมงามๆนะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
หันเอาอยู่หันเนาะ
แม่นครับผม
ได้บ่ละเบาได้อยู่
โอ้งามปานนี้เบา อีกตุ่มนึงครับ
ครับ หมอห่อหมอหันเนาะเบาเนาะ
แม่นครับงานกายเนาะ
ใบ <laughs> ไม้ปก
มองอีก3ดอกครับ
แต่ดอกบัวใหญ่เนาะเบาเนาะ
แม่นครับ ดอกที่2ครับ ดอกที่3โอ้ดอกบัวใหญ่เนาะ
ไอเห็ดไอไข่มินิ
เด็กไข่มินิครับ
<laughs>
ดอกที่4ครับ ได้มาเนาะเบา
บอเลียครับ
หมองนี้เรียงแถวกันเลยครับ
นะครับ นี่ครับมึงสี่ดอกเนาะเบาพุ่มเนาะ
สี่ดอกเรียง
สี่ดอก <laughs> สี่ดอก
<laughs> สี่ดอกครับสี่ดอกครับ โอ้
สี่ดอกสี่ดอกบ้าพุ่มมาพี่น้อง
นี่ครับ
บ่าวพุ่มมาสี่หลอกว่าท่าน โอ้ยอะไรอยากหัวบ่าวพุ่ม
เอามัน ตกภาษาไทยเลย
นะครับ
นี่ครับ นั่น
เต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่เต็มตาหลักบานครับ
ไปครับบัด
นี่ครับถึงจะบ่งามปานใดได้ก็เอาคือเก่าเนาะ
แม่นครับแย่งบักหอยกินกันพี่น้อง
ครับ พูดนะได้สิเต็มตาละบานครับ
สิเต็มแล้ว
มันๆครับ
มันไหมครับ
ได้บ่ล่ะเบ้า
ได้
ไม่เป็นไรครับ
นี่ครับ
แต่ว่าของงามคือเก่าเนาะเนาะ
งามครับงาม
ผมดีสี่ดอกครับ เอาดอกจุ่มขึ้นมา
ครับ
ดอกงามเนาะ
ครับผม
พี่ครับ อุ้ย นะครับดอกที่สี่ครับ ดูดอก งามเลยครับ
แม่นครับผม
ผมนี่สี่ดอก งามด่วนแล้วเนาะ
แม่นครับผม
กลุ่มที่เคยเอาก็มีดอกเดียวนะมาเนาะ
แม่นครับผม
งามเลยครับหมองนี้มีสองดอกครับแต่ว่าได้ดอกเดียวนะมาเนาะ
แม่นครับผมโอ้นั่น
ยังล่ะ
ยาดม
นี่ครับดอกนี้มันเน่าแต่เมื่อกันนะบ้าง
เนาะไว้
บ่ได้เนาะ
นั่นเสื้อ
ดอกนี้สองดอกครับ
นี่ครับ
งามเลยครับผมดอกที่สองครับ
ดอกตุ้มๆเลยครับ
ครับ
ครับ
สองดอกคือเก่าครับ
ดอกงามๆเลยดอกนี้
ดอกงามขนาดครับ เห็นหรือเปล่ามีดอกที่สอง นี่ครับดอกสองครับ
ได้อยู่เนาะนี่เนาะ
ได้อยู่ครับ โอ้ยสิเต็มตาแล้วมาเนาะ
เต็มตาครับ
นั่นครับเขียวไว้ต่อย
ไข่เลยครับ
พี่ครับงามเลยครับ
งามๆเลย
ครับ คุณบ่ขอป้าเบากับมันครับผม
นี่ครับผม
โอ้ยดอกนี้งามอีกแล้วครับ
ดอกงามๆนะครับ นี่ครับ
เห็นสองดอกนี้บ้าเนาะ
ฮะ
เห็นสองดอกนี้เนาะ
แมนแมนครับดอกงาม
ครับยามมาไก่เติบที่พอดอกนี้บ้าเนาะ
แมนครับผม
บุกินบักกันนั้นบ่เบ้า
บ่บ่เบา
ก่อนเสียวจะฟ้าครับ
แมนครับผม ดอกงามมีตัวเบา
แมนครับ เกือบเต็มตาเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผม
ดอกที่สองครับ ได้มาเนาะดอกนี้
ได้อยู่บ่ไกลกันเนาะเบาเนาะ
งามเนาะบ้าเนาะ
แมนครับนั่นฝนบ่ตกใส่มันแตก
ดอกแตกก็งามคือเก่า
แมนงามแข็งดี
โอ้ยสมาสร้างได้เห็ดเต็มตาเลยครับ
นี่ครับเก็บเต็มตาเลยพี่น้องมั้ง
แต่อย่างหลายเนาะบ้าเนาะ
เมื่อยกับเมื่อยเห็ดก็ได้หลายครับพี่น้อง
มีเห็ดอย่างไรบ้า
เห็ดเขาไข่อย่างเดียวนะครับเห็ดกอมีดอกเดียวครับ
แมนครับ
แมนครับผม
ใส่เบิ่งเอาไว้ให้พี่น้องเบิ่งกันหน่อย
นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ย
เห็ดเขาไข่ล้วนๆเลยครับโอ้ยมันทีครับ
เกือบเต็มตาเนาะ
แมนครับผมอันนี้ได้ตาไหมมากครับมาเจิมตา
จักบาทละเบ้า
หยัง
จักบาทละตา
ตานี่บอกโอ้ยตาเขาพ่อเพิ่นซื้อให้100นี่
แม่นบ่ครับ
แมนครับผม
อ้าวฝากอิหยังก่อนสิกลับบ้าน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางเพจ Facebook ทาง YouTube ด้วยครับพี่น้องครับฮักกันหน่อยกันฮักนานๆครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวเติงก็จะขอตัวลากันไปก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าเนาะบ่าวพุ่มเนาะ
แม่นครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวเติงก็สวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม
บ่าวเติงกับบ่าวพุ่มฮักพี่น้องนะครับเด้อ
ครับ
ไปครับ